ช่วงนี้ค่ะจะพาไปที่จังหวัดลพบุรีนะคะที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรีค่ะกับการเรียนการสอนที่เชื่อมโยงกับประเทศอาเซียนทำให้นักเรียนมีความรู้ด้านภาษา พร้อมทั้งมีการส่งนักเรียนไปแลกเปลี่ยนกับประเทศอาเซียนด้วยไปติดตามจากรายงานค่ะ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรีนะครับมีการจัดการเรียนการสอนอยู่สามระดับนะครับคือระดับปวช ปวส และก็ปริญญาตรี และนอกจากนี้ก็ยังมีหลักสูตรระยะสั้นนะครับระยะสั้น สามสิบชั่วโมงหกสิบชั่วโมงเจ็ดสิบห้าชั่วโมงนะครับหรือเก้าสิบชั่วโมงนะครับสาขาที่น่าสนใจนะครับก็มีสาขาพืชศาสตร์สาขาสัตวศาสตร์ นะครับสาขาช่างกลเกษตรนะครับสาขาเทคโนโลยีการจัดการธุรกิจเกษตรนะครับสาขาเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์อาหารครับกิจกรรม ของเราเนี่ยมีความร่วมมือกับประเทศในในแถบ ในอาเซียนนะครับก็ เป็นความร่วมมือแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมนะครับ กับประเทศจีนนะครับเกาหลีญี่ปุ่นอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่อาเซียนนะครับคือประเทศเดนมาร์ก นะครับที่เราส่งนักศึกษาไปฝึกงานที่ประเทศเดนมาร์กตอบรับก็ได้ได้รับความ ร่วมมือนะครับแล้วก็ มีการตอบรับด้วยดีจากต่างประเทศนะครับซึ่ง ต่างประเทศเขาก็มีความตื่นเต้นนะครับถ้าเราไป แลกเปลี่ยนกับเขาแล้วเขา มาแลกเปลี่ยนมาอยู่ที่วิทยาลัยเราเนี่ยนะครับนักศึกษาครูอาจารย์ของเรานะครับก็ได้แลกเปลี่ยนภาษานะครับซึ่งกันและกันครับก็มีในเรื่องของวัฒนธรรมวัฒนธรรมต่างๆนะครับของทั้งระหว่างระหว่างกันนะครับระหว่างสองประเทศนะครับแล้วก็เมื่อเราไปต่างประเทศเนี่ยเราได้เห็นเทคโนโลยีนะครับแม้กระทั่ง เทคโนโลยีที่เราอาจจะ ยัง ล้าล้ากว่าเขานะครับล้าหลังกว่าเขานะครับก็เราก็ได้เห็นนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับหรือระบบของการ จัดการทางด้าน ผลผลิตทางการเกษตรของเขาเนี่ยนะครับมีความทันสมัยนะครับเด็กของเราที่ที่ได้ไปก็ได้ องค์ความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์ให้กับตนเองก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะว่า รัฐบาลนะครับหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการนะครับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยได้มีแนวนโยบายในเรื่องของการพัฒนาความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลพบุรีนะครับเราเป็นสถานศึกษาที่ มีการทำความร่วมมือกับต่างประเทศมาหลายปีนะครับแล้วก็ยังคง รักษา ความสัมพันธ์ทางกับต่างประเทศนะครับอยู่เป็นประจำทุกปีจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ในอนาคตก็คงจะต้องรักษาแล้วก็ได้เป็นกิจกรรมที่จะได้ช่วยพัฒนาเด็กนักเรียนของเรานะครับให้มีทักษะมีประสบการณ์มีความรู้ นะครับมี สามารถนำเอาองค์ความรู้จากต่างประเทศนะครับมามาประยุกต์ใช้ใน ในส่วนของอาชีพของตัวเองในประเทศไทยของเรา